สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ สำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ ความอร่อยของมันนะครับ อยู่ที่เส้นด้านนอกนะครับ จะผัดจนเส้นเนี่ยกรอบเลยนะครับ จะทำให้มันหอม กลิ่นไม่ไหม้นะครับ แล้วก็เส้นด้านในนะครับ จะมีความเหนียวนุ่มนะครับ ส่วนเนื้อไก่นะครับ เราจะใช้อกไก่หั่นเป็นคำโตๆนะครับ หมักกับซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันงานะครับ จะทำให้ไก่เนี่ยนุ่มเด้ง แล้วก็มีความหอมของน้ำมันงาด้วยนะครับ ส่วนปลาหมึกกรอบนะครับ เราจะเอาไปผัดให้หอมเลยนะครับ เวลาเคี้ยวไปก็จะกรุบกรอบนะครับ ทุกอย่างรวมตัวเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็มีมะนาวนะครับสำหรับปรุงรสเพิ่มนะครับ ผักกาดหอมหรือว่าผักสลัดนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ในการรองจานนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ เอาไว้ทานแอมนะครับ ปลาหมึกกรอบนะครับ เราหั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ เนื้ออกไก่นะครับ หั่นเป็นเต๋านะครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ประมาณสองขีดครับ น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะสำหรับไว้หมักไก่นะครับ ต้นหอมซอยนะครับสำหรับโรยแต่งหน้านะครับ ต่อไปเป็นเครื่องปรุงนะครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ไข่ไก่สองฟองครับ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ วันนี้ส่วนผสมนี้นะครับ เราใช้ผัดได้สองจานนะครับ ต่อไปเป็นการหมักไก่นะครับ ใส่น้ำมันงาลงไปครับ จากนั้นใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ขยำส่วนผสมนะครับ ให้เข้ากับเนื้อไก่เลยนะครับ หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ น้ำมันงานี้จะช่วยให้ไก่นุ่มนะครับ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยนะครับ ซีอิ๊วขาวก็จะเพิ่มรสชาติความเค็มนะครับ ไก่ของเราเวลาเอาไปผัดก็จะมีรสชาตินะครับ ทั้งหอมแล้วก็นุ่มแล้วก็มีรสชาติเค็มนิดๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการผัดนะครับ เราเติมน้ำมันลงไปนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปก่อนเลยนะครับ วันนี้เราจะผัดสองจานนะครับ เราจะแบ่งครึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปผัดเลยนะครับ ใส่น้ำมันให้เยอะสักนิดนึงนะครับ ผัดจนไก่สุกเลยนะครับ พอไก่เริ่มสุกแล้วนะครับ เราใส่หมึกกรอบลงไปครับ ผัดหมึกกรอบให้หอมเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ผัดจน ทั้งสองอย่างสุกนะครับ จากนั้นนะครับ พอสุกดีแล้วนะครับ เราก็ใส่เส้นใหญ่ลงไปครับ จากนั้นเราก็ผัดเส้นใหญ่นะครับ นี่นะครับ พยายามยีให้โดนน้ำมันให้ทั่วนะครับ แล้วเราก็ ตั้งทิ้งไว้แบบนี้สักครู่หนึ่งนะครับ ให้เส้นใหญ่เนี่ยสุกแล้วด้านในเนี่ยกรอบเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลยครับ ทิ้งไว้ให้โดนความร้อนสักครู่นะครับ แล้วเราก็ยีไข่ออกนะครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ไข่ลูกแรกที่เราใส่ไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันเคลือบกับเส้นนะครับ ถ้าใครอยากทานไข่ที่เต็มคำอยากได้ไข่ที่มันเยิ้มๆนะครับ เราก็ตอกไข่แหวกตรงกลางนะครับ แล้วก็ตอกไข่ใส่ไปอีกหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้ไข่เริ่มสุกนะครับ จากนั้นเราก็โรยต้นหอมนะครับ จากนั้นนะครับปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ คนต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะได้ไข่ที่ยังเยิ้มๆอยู่นะครับ เส้นด้านนอกก็จะกรอบนะครับ ด้านในก็จะเหนียวนุ่มนะครับ ได้ความหอมของ อ่ากลิ่นกระทะที่มันไหม้นะครับ จากนั้นนะครับ โรยต้นหอมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ ทำง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ใครที่ชอบทาน รสจัดกว่านี้นะครับ เราก็เติมพริกป่นนะครับ หรือทานกับซอสพริกก็ได้นะครับ ก็ได้ความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นี้นะครับ มันจะอยู่ตรงเส้นใหญ่นะครับ เราจะผัดจนให้มันกรอบเลยแหละครับ กรอบแล้วมันจะทำให้เส้นเนี่ยมันหอมกลิ่นไหม้นะครับ แล้วด้านในมันก็ยังจะนุ่มเหนียวอยู่นะครับ ส่วนเนื้อไก่นะครับ มันจะ มีความหอมของน้ำมันงานะครับ แล้วก็มีความนุ่ม เพราะว่าเราหั่นเนี่ยเป็นชิ้นค่อนข้างหนานะครับ ในเนื้อไก่ก็จะมีรสชาติเค็มนิดๆนะครับ ส่วนหมึกกรอบนะครับ เราจะผัดจนมันหอมนะครับ เวลาทานมันก็จะกรุบกรอบนะครับ ไปด้วยกันกับรสชาติของอ่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบทานรสจัดนะครับ โรยพริกป่นในระหว่างที่เราผัดด้วยเลยก็ได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาปรุงเพิ่มแล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับ สามารถทำแล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ